เราจะมาเปิดดูด้านในกันก่อนที่เราจะมา dupe กัน ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เจ๊เป็ก pekky the Angel นะคะ แล้วคิดว่าสำหรับวันนี้เนี่ย หลายๆคนคงตื่นเต้นมาก เพราะว่าวันนี้นะคะ เราจะเอาอายแชโดว์ที่ขายดีมากๆ แล้วก็ดังมากในซีซั่นนี้นะคะทำให้เป็นเทรนด์เลยเรียกว่าเดินมานะจะเห็นนะหญิงสาวเดี๋ยวนี้นะ ตาสีส้ม Burn It Baby กันหมดเลย นั่นก็คือ Naked Heat นะคะจาก Urban Decay นะคะสำหรับในเมืองไทยนะคะ เราจะซื้อได้ที่ Sephora นะคะ ราคา 2,500 บาทนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดซื้อที่ Eve and Boy นะคะ ก็ 2,250 บาทนะคะ ไม่ทราบว่าตอนนี้โปรโมชั่นที่เขามีหมดไปหรือยังยังไงไปสามารถเช็คกันได้นะคะในเว็บไซต์นะคะ มาเปิดดูด้านในกันก่อนเลยนะคะ Naked Heat นะคะจะเป็นอายแชโดว์สีโทนอุ่นๆนะคะ จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 12 สีนะคะ แล้วก็จะมีแปรงมาให้ ซึ่งเจทำแปรงหายไปแล้วนะคะ ในโทนนี้นะคะก็จะเป็นโทนออกสีส้มสีอิฐไล่มาจนถึงสีน้ำตาลนะคะ และจะบอกว่าทุกสีติดทนแล้วก็สวยด้วย แต่เนื่องจากราคามันค่อนข้างแรง 2,500 บาทนะคะ ซึ่งเจก็เชื่อว่าหลายๆคนอยากได้อยากเป็นเจ้าของ แต่ว่าบางทีแบบเงินในกระเป๋ามันไม่อำนวยนึกออกไหมเจ๊ก็เลยจะมา dupe กันกับอีกหนึ่ง palette นะคะ ที่จะพูดถึงตั้งแต่ตอนต้นก็คือตัวนี้นี่เองนะคะ Zoeva Caramel Merlon ซึ่ง Zoeva รุ่นนี้เขามีอยู่ด้วยกันหลายสีเรียกว่าหลายโทนด้วยกัน อันนี้ก็จะเป็นโทนใกล้ๆกับ Naked Heat เมื่อสักครู่นะคะ จะเป็นสีโทนออกส้มๆ อิฐๆปูนๆ เดี๋ยวเปิดดูข้างในกันเนาะ เปิดมาด้านในนะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 10 สีนะคะ ก็จะเห็นว่าเป็นโทนที่ใกล้เคียงกันนะคะ ก็จะมีสีโทนส้มๆ อิฐๆปูนๆนะคะ ไล่ไปจนถึงสีน้ำตาลนะคะ ราคา 1,100 บาท ซื้อได้ที่ไหน ซื้อได้ที่ร้าน Sephora นะคะ เจไปซื้อที่ Sephora มานะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ตอนนี้เจก็ swatch 12 สีของ Naked Heat นะคะ มาอยู่ด้านฝั่งนี้แล้ว ส่วนฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็น Zoeva นะคะ ทั้งหมด 10 สีด้วยกัน จากที่เจรู้สึกนะคะ โดยส่วนตัวเลยก็คือว่า Zoeva เนี่ยสีจะค่อนข้างสว่าง สว่างกว่า Naked Heat นะคะ ส่วน Naked Heat เนี่ยสีจะค่อนข้าง เข้มกว่า แล้วก็อมน้ำตาล อมส้มแบบอิฐอิฐปูนปูนเนี่ยมากกว่านะคะ แต่ว่าเนื้อสี pigment เนี่ย ในส่วนของ Naked เนี่ยค่อนข้างจะแน่น และในส่วนของ Zoeva เนื่องจากเป็นโทนสว่างเนี่ยนะคะ มันก็เลยจะดูแบบเบาบางกว่านิดนึง แล้วที่สำคัญก็คือ glit อะไรที่เป็น glitter นะคะ ในส่วนของ Zoeva มีความรู้สึกว่ามันวิ้งกว่า เพราะว่ามันสว่างกว่า แต่ส่วนของ Naked Heat เนี่ยมันก็จะแบบเหมือนด้วยความที่มันทำเป็นอิฐอิฐปูนปูนเข้มๆ มันก็เลยจะดูแบบ กลึงกลึงกลมกลมไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรมันจะดูไม่ค่อยสว่างอะค่ะจะให้อีกความรู้สึกหนึ่งนะอันนี้นะคะก็ทั้งสองอันก็สวยแล้วแต่คนชอบแล้วแต่จะเลือกใช้แล้วแต่ตามราคาเลยนะคะแต่วันนี้ก็มา dupe กันให้ดูว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันก็สามารถใช้แทนกันได้ถ้าคุณไม่อยากจะเสียเงิน 2,500 บาทหรือว่ายังไงอยากจะมีสีโทนนี้เก็บไว้ใช้เล่นนะคะเพราะมันอาจจะไม่ได้แบบใช้ได้ทุกวันเนื่องจากสีประมาณนี้เป็นสีที่ค่อนข้างแรงแล้วคือเวลาแต่งเนี่ยต้องแต่งหน้าให้มันจัดๆหน่อยเนี่ยอาจจะแบบไม่สามารถแต่งได้ทุกวันอาจจะแต่งแค่แบบออกงานหรือว่าวันไหนเป็นวันพิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะคะยกเว้นใครที่ชอบสายฝอจริงๆก็อาจจะเลือกซื้อเป็นโซเอวาได้ราคาเบากว่า 1,100 บาทนะคะโอเคสำหรับวันนี้เจ๊ก็จบแล้วหมดแล้วแล้วกันเดี๋ยวท้ายคลิปนะคะเดี๋ยวจะแต่งให้ดูตาสองข้างว่าสองข้างนี้เนี่ย ด้านหนึ่งเป็นโซเอวาด้านหนึ่งเป็น Naked Heat เนี่ยออกมาเป็นยังไงก็ติดตามดูตอนท้ายคลิปมีกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บละกันวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วจะมาดูอะไรอีกเดี๋ยวก็เจอกันได้ในคราวหน้านะคะสวัสดีค่ะ